สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวสมาร์ทโฟน แบรนด์ที่ชื่อว่า Xiaomi หรือว่า Xiaomi นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับที่เรารีวิวจะเป็นรุ่นของ Redmi ทู นะครับซึ่งเป็นตัวเล็กที่สุดนะครับที่ Xiaomi นั้นผลิตออกมานะครับถ้าเราจะ เรียงลำดับนะครับสมาร์ทโฟนที่ Xiaomi นั้นผลิตออกมานะครับนับตั้งแต่รุ่นที่คนไทยน่าจะรู้จักมากที่สุดก็น่าจะเป็นรุ่นของ เอ็ม ไอ สาม นะครับรุ่นนั้นออกมาเมื่อประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรุ่น Redmi หนึ่ง ออกมานะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ Xiaomi นั้นโฟกัสตลาดของขนาดกลางนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะออกมาเป็นรุ่น Xiaomi Redmi Note นะครับแล้วก็มีการต่อยอดออกมาเป็น Redmi Note ตัวแรกแล้วก็ Redmi Note ตัวสองนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่รองรับ สี่ จี LTE นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับแล้วก็ตัวที่ถูกที่สุดที่ Xiaomi นั้นผลิตออกมานะครับ นับจากรุ่นแรกก็คือรุ่น Redmi หนึ่ง นะครับหรือว่าคนจีนอาจจะเรียกว่ารุ่น Hongmi หรือว่ารุ่น Red Rice นะครับซึ่ง ภาษาจีนจะแปลว่าข้าวแดงนะครับก็จะมีการออกมาเป็นรุ่น Redmi หนึ่ง Redmi หนึ่ง เอส นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็จะเป็นรุ่น Redmi ทู นะครับซึ่งก็รุ่นนี้ก็จะรองรับ สี่ จี LTE ในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่สเปคหลังตัวกล่องกันก่อนนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน global นะฮะที่ส่งออก ต่างประเทศนะครับซึ่ง จะรองรับ สี่ จี LTE นะครับในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ สาม จี ในย่านความถี่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับดังนั้นนะครับเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศจีนนะครับเขาจะมีอีกหนึ่งเวอร์ชันนะฮะที่ เป็นเวอร์ชัน ที ดี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับ สาม จี นะครับแปดร้อยห้าสิบ ในประเทศไทยได้ด้วยแล้วก็รองรับ สี่ จี LTE ในประเทศไทยได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นใน ประเทศไทยเรานะครับก็สามารถที่จะใช้เวอร์ชันนี้ได้แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน ที ดี เอ็ม เอ นะครับในประเทศจีนได้เช่นกันนะครับผม เรามาดูในส่วนของ body กันก่อนนะครับซึ่งไซส์หน้าจอนะครับมีความกว้างที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ definition นะครับเป็นระดับ HD นะครับส่วนของ body ด้านหลังนะครับเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มี texture นะครับจะเป็นลักษณะแบบ mantle ก็คือมีความสักๆนะครับเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะต่างกับตัว Redmi Note นะครับเพราะว่า Redmi Note ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ glossy นะครับซึ่งจะมันนะครับวาวแล้วก็ลื่นนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการทำการแก้ไขนะครับจากตัว Redmi Note นะครับที่ไม่มีนะฮะที่เห็นได้เลยนะครับก็คือในส่วนของ grip นะฮะที่ใช้ในการ remove ตัว ฝาครอบแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งในตัว Redmi Note นะฮะจะไม่มีนะครับ ซึ่งก็จะยากแก่การแกะเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็จะไปแกะตรงพอร์ตของ ยู เอส บี นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเขาก็จะให้มานะครับ ก็สามารถที่จะแกะตรงนี้ได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราเปิดฝาครอบแบตเตอรี่ออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถที่จะแกะเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นก้อนเดียวกับตัวที่ใช้กับ Redmi วัน ตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งมีความจุอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของสล็อตซิมการ์ดนะครับ ให้มาใส่ได้ทั้งสองซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรองรับ สี่ จี LTE ได้ทั้งสองซิมการ์ดเลยนะครับ ซึ่งก็จะดีก็เพราะว่าเวลาที่เราจะสวิตช์เลือกใช้ซิมหนึ่งหรือว่าซิมสองนะครับ เซตในการที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ โดยที่เราจะไม่ต้องเสียเวลานะครับ เหมือนกับสมัยก่อนนะครับ อย่างเช่นสมาร์ทโฟนที่ยังใช้ชิป MediaTek อยู่นะครับ ซึ่งรุ่นก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็จะต้องมีการถอดเข้าถอดออกนะครับ ซิมการ์ดก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมากเลยนะครับ ในส่วนของ สล็อตใส่ micro เอส ดี card นะครับ ก็จะมีสล็อตที่ให้เราสามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรา unlock screen เข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าลูกเล่นนะครับ แล้วก็ interface ต่างๆของ ROM ชุดนี้นะครับ เป็นตัว โอ เอส ชุดใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม ไอ ยู ไอ วี หก นะครับ ซึ่ง based on มาจาก Android สี่จุดสี่ KitKat นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยละเอียดนะครับสำหรับเจ้าตัว Redmi ทู ตัวนี้นะครับ ก็ ซี พี ยู นะครับใช้ ซี พี ยู ของ Qualcomm Snapdragon นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ core ความเร็วสูงสุดนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิตแล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่า หกสิบสี่ บิตเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ดีกว่า ทำให้การประมวลผลที่ราบรื่นแล้วก็เร็วกว่า ซี พี ยู แบบ สามสิบสอง บิตนะครับ ในส่วนของ RAM นะครับ ก็จะให้มาที่ หนึ่ง กิกะไบต์ แล้วก็ Storage หรือว่า ROM นะครับ Internal Memory ให้มาที่ แปด กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหลังนะครับ จะให้มาที่ แปด ล้านนะครับ ซึ่งใช้เซ็นเซอร์นะครับของ Sony นะฮะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ ก็เป็นกล้องความละเอียด สอง ล้านนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวกล้องนะครับ แม้ว่าจะความละเอียดแค่ แปด ล้านนะครับ แต่ว่าใช้เซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยทางผมได้ลอง test ดูนะครับ ตอนแรกก็คิดในใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ตัวกล้องแค่ แปด ล้านเอง แล้วก็กล้องหน้าแค่ สอง ล้านเอง จะ ถ่ายรูปอะไรได้มากมายขนาดไหนนะฮะแล้วก็เห็นว่าเป็นตัวเล็กสุดด้วยนะครับที่ Xiaomi นั้นทำออกมานะฮะ เราเองก็คิดว่าเออน่าจะ ได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าที่ไหนได้นะครับผมสามารถที่จะใช้กล้องนะครับของตัว Redmi ทู ตัวนี้นะครับในการ ถ่ายภาพนะฮะได้สวยๆหลายช็อตมากเลยนะครับซึ่งก็ ถ่ายสนุกมากนะครับแล้วก็ บอกได้เลยว่ากล้องแปดล้านนะครับของ Xiaomi เนี่ย เทียบกับกล้องสิบสามล้าน สำหรับสมาร์ทโฟนบางรุ่นนะครับที่เป็นชิป MediaTek นะหรือว่าในแบรนด์ใกล้ใกล้เคียงกันก็ตามนะครับบอกได้เลยว่า Xiaomi นี่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็สนุกนะครับกับการถ่ายภาพนะครับส่วนของกล้องหน้าก็เหมือนกันนะฮะกล้องหน้า ให้มาแค่สองล้านนะครับแต่ว่าเราลองไปเทียบกับแบรนด์อื่นดูนะครับสองล้านตัวนี้นะฮะถือว่า จับ ความละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอโดยด้วยกล้องหน้านะครับที่ ระดับ HD ได้ด้วยนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ของเขายอมรับว่าดีจริงๆนะครับผม ในส่วนของ หน้าจอนะครับความละเอียดนะครับ resolution เขาให้มาที่ระดับ HD นะครับแล้วก็ไซส์หน้าจอเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าหน้าจอกว้าง แค่ สี่จุดเจ็ด นิ้วเองนะครับแล้วก็อัดจำนวนพิกเซลลงไปนะครับให้ได้ความละเอียดสูงสุดที่เป็นระดับ HD ดังนั้นการแสดงผลของภาพนะครับก็ค่อนข้างคมชัดนะครับแล้วก็ดีกว่า สมาร์ทโฟนบางรุ่นนะครับในราคาเท่านี้นะฮะอาจจะได้เป็นจอ คิว เอช ดี ด้วยซ้ำนะครับ สำหรับเสียงลำโพงนะครับด้านหลังบอกได้เลยว่าทุกแบรนด์ของ Xiaomi นะครับทำลำโพงออกมาได้เสียงค่อนข้างทุ้มนุ่มแล้วก็ฟังสบายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังตัวอย่างนะครับสำหรับลำโพงหลังนะครับของเจ้าตัว Redmi ทู ตัวนี้นะครับผม